ทำเป็นคิดใหญ่ทำเป็น คิดใหญ่ทำเป็น เพื่อปากท้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆท่านที่มารวมกันในที่นี้ และสวัสดีผู้ชมทางบ้านค่ะ ดิฉันแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ พรรคเพื่อไทยขอคิดใหญ่ ภายใน สี่ ปีนี้เราจะเปลี่ยนกรุงเทพมหานคร จากเมืองหลวงของประเทศไทย ให้เป็นเมืองหลวงของคนไทยทุกคนค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาการเติบโตทางกายภาพของกรุงเทพมหานคร บีบให้อนาคตของเราที่นี่คับแคบลงเรื่อยๆ คนกรุงเทพต้องใช้ชีวิตด้วยความอึดอัด ภายใต้โครงสร้างที่ล้าสมัย ภายใต้เศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม เส้นทางชีวิตของคนกรุงเทพถูกกำกับด้วยความล้าหลังของระบบราชการและรัฐบาลที่ไม่มีวิสัยทัศน์ค่ะ แต่โอกาสในการสร้างอาชีพของคนทั้งประเทศก็ยังกลับมากระจุกตัวที่กรุงเทพมหานคร ทุกคนก็ยังที่จะเดินเข้ามาในกรุงเทพมหานคร เพื่อเลือกเส้นทางชีวิต เพื่อมาสร้างอาชีพในกรุงเทพมหานครค่ะ กรุงเทพมหานครมีทุกอาชีพ ทุกเพศ ทุกวัย และทุกๆคนก็มีเรื่องราวของตัวเอง มีอุปสรรคในชีวิตของตัวเอง และมีข้อจำกัด มีความฝันของตัวเองค่ะ ความแตกต่างหลากหลายเหล่านี้เป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้พรรคเพื่อไทยคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอย่างไรที่จะพัฒนากรุงเทพและพัฒนาคนกรุงเทพให้มีโอกาสในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะพัฒนาอย่างไร เราจะเริ่มอย่างไรเพื่อให้คนกรุงเทพมีโอกาสและมีความหวังมากยิ่งขึ้น เราทราบว่าเราต้องสร้างพื้นที่ให้คนกรุงเทพซึ่งเต็มไปด้วยความหลากหลาย และเราก็เชื่อว่าคนรุ่นใหม่คือกำลังสำคัญ คืออนาคตของกรุงเทพค่ะ พรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นต้องคิดใหญ่เพื่อคนรุ่นใหม่ คิดใหญ่เพื่อคนกรุงเทพ และนี่คือแผนของเราค่ะ หนึ่ง เราจะคิดใหญ่เรื่องรายได้ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยเช่นนี้ ครอบครัวใดรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาท เราจะเติมให้ถึง สองหมื่น บาททันที อย่างที่เคยกล่าวไปในเรื่องของค่าแรง หกร้อย บาท เราก็จะทำภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ นอกจากนั้นนักศึกษาจบใหม่ข้าราชการต้องมีเงินเดือนขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สอง เราคิดใหญ่เรื่องโอกาส กรุงเทพต้องเป็นเมืองแห่งโอกาส พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นบล็อกเชนฮับและเป็นฟินเทคเซ็นเตอร์ เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ มากไปกว่านั้นเรายังมีนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ หรือที่เราเรียกว่า โอ ฟอร์ส นั่นก็คือการเฟ้นหาเยาวชนที่มีความสามารถในแต่ละครอบครัว ผลักดันให้เขาเข้าถึงองค์ความรู้ในสิ่งที่เขาถนัดต่างๆเหล่านั้น และพร้อมที่จะแข่งขันได้บนเวทีโลกค่ะ เมื่อเยาวชนเหล่านั้นได้รับโอกาส เขาก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ใหม่ให้กับครอบครัวของตัวเอง ให้กับชีวิตของตัวเอง ได้กลับมามีเกียรติ มีศักดิ์ศรี หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ค่ะ ข้อที่สาม เราจะคิดใหญ่เรื่องคุณภาพชีวิต การใช้ชีวิตในกรุงเทพต่อจากนี้จะต้องสะดวกและปลอดภัยค่ะ พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะลดค่าโดยสารด้วยรถไฟฟ้าเหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสายทันที เราจะเพิ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่ให้ครบ ห้าสิบ เขตค่ะ เราจะแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการควบคุมที่ต้นเหตุ บรรเทาผลกระทบ และวางแผนแก้ไขในระยะยาวค่ะ อีกหนึ่งปัญหานะคะที่ละเลยไม่ได้เลย นั่นก็คือสภาวะโลกรวนค่ะ น้ำท่วมกรุงเทพมีสาเหตุสำคัญมาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นทุกๆปี และทำให้สามารถไม่ระบายน้ำสู่ทะเลได้ เพราะฉะนั้นเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขในเรื่องนี้ กรุงเทพจะจมน้ำภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ พรรคเพื่อไทยจะมีนโยบายจัดการเรื่องน้ำทันที โดยการที่สร้างเกาะแล้วก็สร้างเขื่อนรอบกรุงเทพ แน่นอนค่ะ เราจะเร่งศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียด ให้ครอบคลุมและประหยัดที่สุดค่ะ นอกจากเราจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้แล้ว เรายังจะสามารถลดความแออัดในกรุงเทพ เนื่องจากการที่เราจะสร้างที่ดินใหม่ สร้างเกาะและเขื่อน มูลค่าเหล่านั้นจะเกิดขึ้นมากมายมหาศาลให้กับประเทศของเราค่ะ โรดแมปของพรรคเพื่อไทยเพื่อคนรุ่นใหม่ เพื่อกรุงเทพมหานครจะไม่จบแค่นี้ค่ะ แผนของเราจะใหญ่ขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นด้วยนโยบายที่มีมากมาย ตอบโจทย์คนทุกรุ่น ทุกวัย ทุกกลุ่ม และทุกภาคส่วนค่ะ การเจริญเติบโตของกรุงเทพมหานครจะถูกวัดด้วยความมั่นคงและความมั่งคั่งของชีวิตคนกรุงเทพค่ะ ต่อจากนี้ความหลากหลายจะยังคงอยู่ ความเหลื่อมล้ำจะหมดไป และกรุงเทพมหานครภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทย จะใหญ่พอสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือกำลังใจให้กับคุณแพทองธารชินวัตรค่ะ
และแน่นอนครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแน่นอนเราคงได้รู้หมดแล้ว ความเหลื่อมล้ำจะหมดไป
ค่ะ ค่ะ
ความหลากหลายยังคงอยู่